เออน้องมีรูอื้อด้วย
ตาขาดหมดเลย
ถ่ายเลยไปทำมา ไปทำมา
จะมาเล่นเกม
น้องไม่ฉี่เหรอ
น้อง พี่กลับมาเร็วๆดิไม่รู้เลย
พ่อของพาน้องไม่ฉี่เหรอ
เขียว
พ่อของพาน้องไม่ฉี่เหรอ
พี่
ที่พาน้องเอามาฉี่ ฉี่ห้องน้ำให้
ว่าไงหนู เนี่ยอยากกินข้าว
ฉี่
โอ้แต่พี่ไปชงให้ น้องสาว
<laughs>
เปลี่ยนชุดดีกว่า ชุดของเรายังไม่มีเยอะแยะเลย
โจ้เลย
เราจะมาเปลี่ยนชุดใหม่ละ
ไม่โจ้
ชุดอันนี้ก็ชุดพาราชุดพันเละอยู่นั่นแหละ ไม่ ใช่
โอ้เจ๋โอ้เจ๋
พี่มายังเนี่ยรออยู่เลย ทำแล้วจ้า จะทำแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เขาไปนั่งได้เลย อืม กำกับ หนูพ่อแม่ไปทำงานต่างจังหวัด ก็เลยไม่ได้ ก็เลยต้องมาอยู่กับพี่สาวชั่วคราว
ดีมากเกมนี้
มันก็โชคร้ายนะ
คลิปนี้ โอ้ยเราจะพาน้อง
อืม
เดี๋ยววันนี้พี่จะทำเมนูอร่อยๆให้น้องแทนเลย แต่ว่าพี่ไม่อร่อยอร่อยเลยนะ
พ่อนี่มา
อุ้มให้หน่อย
พี่ก็กลัวน้องจะกินไม่ได้อะ พี่ทำแบบนี้เป็นอย่างเดียวแน่ พี่ดูช่องไหลโอก็ได้
โอ้อีก
โอ้ยเอาอีกไม่
โอเค โอเค
ชิมเลย อร่อยมากเลย
เดี๋ยวมันเดี๋ยว
ทำงำถี่ถ้วยเนี่ย
พาไป เดี๋ยวพา
พี่ไม่อยู่แล้ว
ทำไมอาบน้ำด้วย
ไปแล้วไปแล้ว น้องไปอาบน้ำเหรอ ไม่ไปหาแม่แม่เพิ่งกลับมาโอเค
โอ้ยเลย
เราไปเล่นกับเพื่อนดีกว่า
เด็กเลย
ไปเล่นกับเพื่อน
เร็ว
ผ่านปีผ่านไป เพื่อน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  เฮ้ยมาบอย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  เป็นไงบ้างเนี่ย น้องสาวเธอสวยดีนะ เอ้ยเธอก็ชมไปเรื่อย
ทำให้ลูก ทำให้หนูหน่อย
โอ้ยเธอไปอาบน้ำพ่อของฉัน
ทำให้หนูหน่อย
นี่ ปูผ้าอย่างนี้
ครูภาพนี้เห
เออ
แต่
รอ
ปูผ้าอย่างนี้แล้วพาน้องนอน
ว่าอย่างนี้ฉันก็ไม่รู้นะคะ
หาน้องนอน
นี่น้องนอนแล้วก็ทำแบบนี้
เธอไม่พาฉันไปด้วยเบียร์
ทำอย่างนี้เองไม่ใช่
ฉันรู้
ตาตาตา
แต่ตอนนี้เราเข้าบ้านเล่นแล้ว
อ่า
โอ้สวย
นะเดี๋ยวฉันจะไปเล่นสนามเด็กเล่นฉันอุ้มเธอไปก่อนนะเพื่อน
แต่ พาไปอาบน้ำด้วย
ไม่ต้องสนใจน้องเธอหรอก โอเค
เห็นไหมพาไปอาบน้ำเย็น
เธอไปก่อน ฉันสะดวกซื้อไม่ตรงนี้ก็ไม่ตรงนี้ก็ใช่เลยเพื่อนอยู่ตรงนี้แหละ
อาบน้ำสบู่ อาบน้ำ
คือสถานที่ที่เราต้องไปกัน
สบู่ โอ้
ฉันว่ามันดูแปลกๆนะ ไม่น่ะมันมีเรื่องราวเล่าๆด้วย
อาบน้ำ เร็ว
แต่ฉันไม่เล่าดีกว่าน่ากลัวมาก
รู้จัก ก่อนนะ
เธอเล่าถึงใหม่อะไรนะ
เจ็บไหม เจ็บหมาไหม เจ็บจัง
โอ
ทำให้
้ สนุกอะ เราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยเหรอนะ โอ้เพื่อนนี่เปลี่ยนอะไรอ่ะ ไปฉันเป็น นี่ฉันหุ่นดีมากเลยฉันปลอมตัวเป็นใครก็ได้ ถึงไหมไม่รู้หรอไง โอ้ยโธ่ย บายบายนะเพื่อน
เอาเนี่ยโอ๊ย พามานอนนะโอ้
เพื่อน เพื่อน
จะพามานอนอาบน้ำโต๊ะ
โอ้ยเธอ ไปอาบน้ำกันไหม
จะพามา
เอาสิ
ที่มานอนโต๊ะ
น้ำร้อนๆช่ำๆ
เจ็บไหมนอนสบายไหม
โอ้ยเธอเนี่ย
ถ้าอย่างนี้
ชอบดราม่าตลอดเลย
โอ้ยก็คือสบาย ไปไหน
รู้จักไหมไม่รู้ว่า
มันดราม่าแปลว่า โอ้ สบายสุดๆเลย
เลย
หูไม่ไหม้ด้วยเนี่ย
เขาไปทางหนูนั้นหนูได้ไหม
เอ้า
แม่คนอื่นไปนอนหนูน้ำหนู
เฮ้ยน้องอยู่ไหนอะเราต้องไปหาน้องนี่
หนูน้ำหนู
เอ้ย อยู่ไหน เฮ้ยทำไม เสียงอะไรอะเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อน ใครมาผู้หญิงมา จะได้
แล้วอาบน้ำ
กันลี่ ใครอะ เฮ้ย คนนี้ใครอะแล้วคนนี้ด้วยใครเนี่ย ไอ้หนูคนนี้จะนี้ทำไมมันอ่านน้ำร้อนอะมันมีไอเจนนี่อยู่นี่ด้วยนะ ผมไม่สนเลยนะคุณพี่พี่จะไปเล่นกับคนไม่เล่น ฮะพูดอย่า
โอ้ทำไมเตียไม่มานอนกับเราเพราะว่าเตียเขาซักเสื้อผ้าเอง
ไม่ใช่
ซักเสื้อผ้า
ไปแล้ว โอ้ย นี่กูปวดหัวเธอเนี่ยเพื่อน ทำไมอ่ะ เออ ก็เธอไม่เชื่อฟังพี่เธอดิ ฉันปวดหัวไปหมดแล้ว
ดูหนม
แต่มันปวดหัวไม่ยากกัน
ที่ ทำไมเขาสักหรือไม่ว่านะ
โลตัสอะไร
อืม
เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่ฟัง เลย
จาก พี่นนท์
สักใช่ไหม ไม่เราจำหน้าเขาได้ตอนนึง
ในที่สุดก็เจอแล้วนะ ฉันจะเปลี่ยน
เพราะว่า
ว้าว
หน้าตัวเองให้เป็นสาวสวยถ้ามันมานี่
ว่าแล้วทำไมเขาสักว่ะ
ดูซิลองใส่เสื้อ
ฉันไม่รับ
ใส่เสื้อพี่
แกเป็นแฟนแน่ไอ้น้อง
ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นลุกขึ้น
อุ้ย
ลุกขึ้น
น้ำ
หนู
เออเออเข้าใจเข้าใจเอามือมา
ได้
โอ้โหเสื้อใค้รเนี่ยเสื้อใครเนี่ย
โอ
ให้หนูใส่ได้
ใส่ได้ไหมโอ้โหเด็กเพชรเลย
หนูใส่ได้
ใส่ได
ทุกคน้เราติดบั๊ก
น่ารักโอ้ยอ่ะ ได้ได้ใส่เสื้อลูกนี่ให้ลูกนี่ให้
กกูส
น้องอะไรน้องอีทเหรอ
ยัง คือ มุง เราต้องเริ่มใหม่
โอ้โห ระวังร่วงระวังร่วงระวังร่วง ใจตกใจ
คุณตำรวจคุณตำรวจ
หนักแน่
ว่าไง จับน้องหนูด้วยค่ะน้องหนูไม่ยอมเล่นอะไรเลยไปเล่นกับเพื่อนที่อยู่ตรงนั้น
ไอ้เอา
กฎข้อที่สี่ ใช่ใช่ใช่เลยค่ะ
ซาซาลาซาซี
กฎข้อที่สี่ น้อง
มาตรงนี้ลูกจะร่วง
ช่วยด้วย คุณหมูเธอไม่ยอมช่วย เพื่อนกับน้อง หนูก็จะบุกไปหาคุณหมอ ไปเลย คุณหมอ ไม่ใช่ดิคุณตำรวจ คุณตำรวจ โอ้ มันคือตัวอะไร ไม่ คุณตำรวจฉันกลัวเด็กที่ไม่ยอมไปไหน กับฉัน ฉันก็จะไปด้วยกับเธอด้วย เอ้ยวันนี้เสียงมันแปลกๆนะ ทำไม พี่สาวของฉัน ถึงได้มันไม่นานจัง อยู่ไหน เด็ก มัน จะมาล้างแค้น เพราะว่าพวกแกไม่ยอมไปกับฉัน
เข้าไปนอนโอเค
โอ้ นี่มันพี่สาวฉัน ไม่
โอ้โนโน
6 O N W N Q N ไอหนู โดนกินซะดีๆ
แกจะดูไม่แม่
แล้วเขาก็หายไปกับตา ฉันต้องสร้างโรงแรมใหม่ให้ได้
เข้ามาทำไมไปนั่งอยู่กับที่
โอ้ตกใจมาก ถ้าพวกนั้นมันไม่ยอม ฉันต้องล้าง ก็วันนี้ ฉันได้ ฉันไม่ได้ เปิดแล้วด้วยยิง ปลูกต้นไม้โตเร็วกว่าใคร ต้นไม้โตเร็วกว่า ปลูกต้นไม้โตเร็วกว่าที่ใส่ดูสิเพื่อใส่เสื้อแอนนูป ต้นไม้โตเร็วกว่า
ลงมานอนกับหน้าไป ไป
ใส่เสื้อแอนนูป
แม่เป็น
แล้วโตเร็วกว่าเพื่อใส่เสื้อเพื่อใส่แอนนูป
แม่น้ำรั่ว แม่น้ำรั่ว แม่
โอ้มีคนเล่นกีตาร์แต่มีคนที่คือ
น้ำรั่ว น้ำรั่ว
อ๋อ คู่
คนที่สูงที่สุดในโลก มีคนในโลก ขับจรวดไปที่บ้านยากุซ่า คนสูงอยู่ในโลกไม่รู้ว่าบ้านยากุซ่า
ไม่กิน ไม่กิน ลาลูก
จะพังลงแบบไม่รู้ตัว แต่ว่าพวกเด็กๆก็ไม่เห็นด้วยกับโชคชะตาของพวกนั้น พวกเด็กๆคิดว่า มันแค่เป็นเรื่องความฝันที่พวกเราสร้างอะไรก็ได้ แต่จริงๆ
ไม่เคยมอง
แพะ
ใครอ่ะ
แพะ
ของเขาได้เหรอ
ใช่
มองไม่รู้
มันคือแพะ
ไม่รู้ว่า
ไอ้มาแพ้แพ้แถวนี้ โอ้ฉันจะเข้าไปในป่าอีกแมว
ไอ้นี่มักเสียไอแพดมาฟังเขา
คุณครูผมปวดเออทำยังไงดี
ปวดอื้อเหรอเอาพรวดนี้ไปขุดหลุมปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติ
ได้เลยครับผมจะรีบปล่อยมันทันที เร็วสิไม่ขุดยากขนาดนี้นะ เฮ้อ ค่อยยังชั่วหน่อย ครูครับผมอื้อเสร็จแล้วทำยังไงต่อ
ก็เอาใบไม้มาเช็ดก้นสิ
เอาใบไม้มาเช็ดก้นเหรอไม่เคยทำซะด้วยสิ
อืมทำอะไรนั่นน่ะ
เฮ้ยอะไรกัดฉัน
นะ
น้องทำอะไร
เนี่ย แม่จ๋าช่วยหนูด้วยมดกัดก้น
น้องทำอะไรลูก ดีดี
หนู
กินขนมใหญ่เลย
อร่อยจัง
ข้าวหอมข้าวไม่เปียกไปลูกไป
กินกับแพรกินขนมหมดแล้ว
บอกพี่แม่มา
อย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกิน
ใครกินอุนจิอ่ะอุนจิจุดกินตูดอ่ะตูดจุดจุดตูดใครเนี่ย
พ่อหอมหอมเอาโทรศัพท์ให้เตียไปเลย
อ่ะโทรศัพท์ให้เตียมาเดี๋ยวแม่เอาโทรศัพท์ให้
จะต้องตัวเลือกเหมือนเขาให้ได้
เอาโทรศัพท์ให้
เอามานี่
เขาจะไม่รู้ว่าฉันเป็นใคร
จับกับแม่ลูก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่นี่
ตัว
มีเด็กคนหนึ่
เออเดี๋ยวแม่ช่วยแม่
ง
มัน
ชอบไปรังแกเจ้าแมว
นี่นี่
ตัวเล็กๆ
ให้ แม่หามานี่ให้อุ้ย
เขาบินไปสู่นอกโลก <laughs> แล้วเขารู้สึกเหมือนเจอสวนสนุก เขาก็เลยทำเส้น แต่ปรากฏว่าก็หลงทาง
ที่ทำได้แต่ว่าดูไม่ได้ดูไม่ได้ ดูที่ ดูที่เอ้ยที่เป็นที่ยังไง
ไม่หนูมันหลับดูหา
อย่างอื่นดูไม่ได้ดูได้แต่อยู่สวิต